ป๊าด พี่น้อง บรรยากาศครับ ทั้งกะปูทั้งหอยครับ ของกินอาหารธรรมชาติครับ บรรยากาศในช่วงหลังสงกรานต์ครับ ที่ตลาดนัดไทยลาว อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมครับ โอ้ ปลาขาวพี่น้อง หลายขนาดเลยครับพี่น้อง ปลานะ ทั้งปลาทั้งกุ้งทั้งหอยกี้ครับ ร้านนี้ครับ สดๆ เลยครับพี่น้อง กุ้งฝอย ปลาขาวครับ หอมแบ่งเอามาขายนะครับ เต็มกระสอบเลยครับ บรรยากาศยามเช้าครับ หลังสงกรานต์ครับ ที่ตลาดนัดไทยลาว อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมครับ อาหารป่า อาหารตามฤดูกาลจากประเทศลาวครับพี่น้อง ตลาดใหญ่มากๆ เลยครับพี่น้อง เช้าของวันนี้อากาศเย็นครับ เมื่อคืนนี้มีฝนลงเม็ดที่อำเภอธาตุพนมครับพี่น้อง มาเบิ่งอาหารตามฤดูกาลครับพี่น้อง ช่วงนี้อาหารเริ่มเปลี่ยนไปตามฤดูกาลแล้วครับพี่น้อง เริ่มมีพวกอึ่งอ่างแล้วก็พวกแมงแคงจิกก็เริ่มมีขายแล้วครับพี่น้อง 6 โมงครึ่งครับ ที่ริมโขงอำเภอธาตุพนมครับ อยากกินก็มาหาของแซ่บนำกันครับ ที่ริมโขงอำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมครับ เรียกว่าตลาดนัดไทยลาวธาตุพนมครับ ค้นหาตาม GPS ได้เลยครับพี่น้อง โอ้ ร้านนี้ครับพี่น้อง ฮังผึ้งฮังมิมครับ หลายขนาดเลยครับ ฮังบักใหญ่เลยครับพี่น้อง นี่ครับ ฮังมิมพี่น้องเอ้ย ผักหวานป่าพื้นบ้านธรรมชาติของลาวครับ อันนี้นะนี่
ยันเมวันจันทร์พุ้นแหละเด้ เด้ ยันเมวันจันทร์พุ้นแหละ
ปลาปูนาครับ เต็มรถเข็นครับพี่น้อง หลายคักพี่น้องเอ้ย บรรยากาศครับ สวัสดียามเช้าครับ ผม Mekong on tour พามาเที่ยวตลาดนัดไทยลาวริมโขง อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมครับพี่น้องครับ จุดนี้มีทุกเช้าวันจันทร์และก็เช้าวันพฤหัสบดีครับ เป็นตลาดขายของป่าขนาดใหญ่ที่อำเภอธาตุพนมครับพี่น้อง ของกินเพียบเลย มีแต่ของแซ่บทั้งนั้นเลยครับพี่น้อง อยากกินแล้วมาเลาะด้วยกันครับ 6 โมงไปหา 8-9 โมงของขายเต็มริมโขงเลยพี่น้อง จุดนี้เป็นจุดขายของป่าจากประเทศลาวครับ อยู่ริมโขงเลยครับ มื้อนี้สินค้าบ่ค่อยหลายครับพี่น้อง บางๆ เลย ช่วงนี้ในช่วงกลางคืนมีฝนตกตลอดเลยครับ ฝนฝอย ฝนตกรินนะครับพี่น้อง กำลังเข้าสู่ช่วงหว่านข้าว ช่วงตกตะกร้าครับพี่น้องครับ เริ่มมีฝนมาเรื่อยๆ แล้วครับ แล้วก็อาหารตามฤดูกาลก็เริ่มเปลี่ยนไปแล้วครับพี่น้อง แม่ค้าบางคนก็บ่ได้ข้ามมาขายเครื่อง ข้ามไปเที่ยวงานบุญบั้งไฟพี่น้อง ช่วงนี้ฝั่งลาวนี่มีบุญบั้งไฟหลายครับ ที่สะหวันนะเขตนะ นางจักจั่นครับพี่น้อง
เท่าไหร่คะนะ
คนหลายหลายครับ
เอามาแต่ไสนี่เลย ก็ 6 โมง 6 โมง 35 จะได้
โอ้ กับปูนาพี่น้อง หลายขนาดเลยครับ บรรยากาศครับ เช้านี้ครับพี่น้อง มื้อนี้แม่ค้าบ่ค่อยหลายครับพี่น้อง บางๆ ครับ มื้อนี้เห็นนะ โอ้ แมงแคงจิกครับ มีอยู่สามสี่กองกำลังตั้งร้านขายครับพี่น้อง ช่วงนี้ที่สะหวันนะเขตนี่บุญบั้งไฟหลายครับ บ่ว่าจะเป็นเมืองไชยบุรี เมืองอุทุมพรครับพี่น้องครับ ช่วงนี้เห็นนะ งานบุญบ้านเพิ่นครับ ปีละเทื่อครับพี่น้อง ไข่มดแดงยังมีอยู่ครับพี่น้อง แต่ก็เริ่มใกล้สิหมดแล้วครับ ปลาซิวน้อยครับพี่น้อง ปูนา ร้านนี้เห็นนะครับ ด้านล่างเป็นร้านขายดอกกระเจียวครับพี่น้อง เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศร้านค้าข้างล่างครับ น่าสนใจดีพี่น้อง ทั้งผักหวาน น้ำผึ้ง ไข่มดแดง แมงแคงคอครับ ร้านนี้ครับ
50 จ้า
สดขนาดพี่น้องเลย แมงแคงคอครับพี่น้อง หากะมานะแม่ค้าเนาะ อันนี้ขายเป็นกอง กองยังได้ครับ ขายใช่ไหม อ๋อครับ กองละ 100 บาทครับ แมงแคงจิกครับพี่น้อง เห็ดเฟือง ผักหวานป่าครับ ร้านนี้ครับ
ยังบ่ได้พ่อ
50 บาทจ้า
แม่ค้าครับ ตรงนี้ขายยังไงครับ ตรงนี้ขนาดนี้ โอ้ เอาโลนึง เอาเนี่ยครับ พื้นท้องแล้วก็ไข่ปลาครับ ปลาเพาะบ่ครับ ปลายังไงนี่
ปลาเพาะค่ะ
ครับ โอ้ น้องตัวบุญใหญ่ครับพี่น้อง
น้ำล้างมือไหม
คักขนาดเลยครับพี่น้อง
ปลาสวายบ่เนี่ย
ปลาเพาะ อันนี้ปลาในครับ อันนี้ก็ไข่ปลาเนาะครับเนาะ โอ้ แม่ค้าเป๊ะนะครับเนาะ ไข่ปลาเพาะแล้วก็พื้นท้องปลาพี่น้อง 100 บาทครับ ครับ เมนูปลาเนื้ออ่อนครับ ที่ริมโขงตลาดนัดไทยลาว อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมครับ ซื้อมาให้ลูกชายกินพี่น้อง เพิ่นมักกินไข่ปลาครับนะ ช่วงนี้บ่ได้ไปไสพี่น้องครับ คาเลี้ยงลูกครับ ผมมีหน้าที่รับส่งลูกไปโรงเรียนพี่น้องเอ้ย ก็เลยได้อยู่แต่แถบนครพนมครับ ช่วงนี้นะ แมงแคงคอครับ อันนี้ขายยังไงแม่ค้านี่
100
100 บาทเนาะ เอาผมกองนึงเลยครับ
กอง 100
เอาหนึ่งกอง เอาเขาเนี่ยครับ เจอของแซ่บแล้วพี่น้องครับ ที่ริมโขงธาตุพนม แมงแคงจิก หรือมีขายไหมคะเนาะ มาสุดหน้าให้สลายเนาะ จันทร์หน้าฮะนะ กองกัน 100 บาท
100 แม่
เป็นขนุนครับพี่น้อง หลายขนาดเลย ตัวบ่ใหญ่แม่นี่ โอ้ พี่น้องเอ้ย นี่คือบรรยากาศยามเช้าครับ ที่ตลาดนัดไทยลาว ริมโขง อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมครับ 6 โมงกว่าๆ ครับพี่น้อง ของกินเพียบเลยครับ อาหารตามฤดูกาลเริ่มเปลี่ยนแล้วครับพี่น้อง หน่อไม้ครับ หน่อไม้ไผ่ป่า หน่อไม้กระสะครับ ร้านนี้ ไข่มดแดงครับ โอ้ย สะออนดีพี่น้องเอ้ย ทางขวามือก็คักครับ ทั้งแมงแคง ทั้งมิ้มพี่น้องร้านนี้นะ โอ้โห เต็มตะกร้าเลยครับพี่น้อง หลายขนาดเลย โลจักบาทครับพ่อค้าครับ แมงแคงนี่นะ
แมงแคงโล 1,500 ครับ
โอ้โห โล 1,500 พี่น้อง
ถืกไปได้ครับ
ครับ ลงแล้วบ่นี่
แม่น 2,500
ป๊าดโถ โล 2,500 พี่น้อง ช่วงนี้ฝนตกเกือบซุมื้อเลยเด้พี่น้อง ธาตุพนมหั้นนะ เห็ดเผาะ เห็ดนางฟ้า เห็ดบด เขียดน้อยครับพี่น้อง มากินของป่าของแซ่บแล้วมาโลดพี่น้อง ตอนนี้อาหารตามฤดูกาลเปลี่ยนมาแล้วครับ เริ่มมีพวกแมงแคงจิกขายแล้วครับ หากันได้สองเมนูครับ ได้แมงแคงครับ ปลาเผาะครับ ไข่ปลาพี่น้อง
ว่ามาเบิ่งปลา ปลา ปลาอยู่พุ่น ปลา โอ้ ปลาบ่ โอ้ ปลากังครับบ่ บ่มีแล้วพี่
อันนี้ก็ละขายปูนาครับพี่น้อง
มัน
เต็ม
เลือกเอาเลย
กระต้าเลยครับกระปูนะ
แม่ มันเลยล่ะกระปูนี่เนี่ย มันแล้วเดี๋ยวนี้ค่ะตัวแม่แววไงหลัง
หน่อไม้ใหญ่ครับ หน่อไม้กิมซุงครับ ป้าพี่น้องครับ ไข่มดแดงครับร้านนี้ครับพี่น้อง คักขนาด ตอนนี้คนแน่นริมโขงแล้วครับ ไข่มดแดงยังพอมีขายอยู่พี่น้อง ผักด่างขม หมากลิ้นจี่ครับ ของแซ่บผลไม้ที่นครพนมครับ ลิ้นจี่ นพ.1 พี่น้องครับ ยามนี้เป็นฤดูกินหมากลิ้นจี่นี่พี่น้อง มีขายอยู่ริมทางแถวบ้านนาโดน ตำบลคำเฒ่าครับพี่น้อง ของดีผลไม้ขึ้นชื่อแถบนั้นครับ หอยกี้ครับพี่น้อง หอยกี้ หอยจูบ แล้วก็พวกเม็ดขนุนหลายๆครับยามนี้นะ
จ้ะ จานเท่าไรสาวถามนะ แล้วเพียงจานเพียงลูก
หอยกี้พี่น้องเอ้ย
กี้ละเท่าไรนะ
หน่อไม้ต้มครับ
หลายแล้วสิละมันต้องมัดเนี่ย
บรรยากาศครับพี่น้องเช้านี้ที่ริมโขง ตลาดนัดไทยลาว อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมครับ ของป่าอาหารตามฤดูกาลเพียบเลยพี่น้อง วันนี้ได้ของถูกใจแล้วครับ ทั้งไข่ปลา ทั้งแมงแคงพริกครับ
ตายบ่ บ่ มันอยู่ได้โดนบ่
ช่วงนี้ที่ริมโขงนี่กะปูนาหลายพี่น้องครับ มากันเต็มลำเรือเลย
กินใหญ่มีเขามาเอาอยู่บ่มื้อนี้น่ะ
เป็นยอดข่าพี่น้อง หน่อไม้สดครับ แมงจีนาย ปลาขาวน้อยครับพี่น้อง ปลาแห้งครับ โอ้ คนหลายแฮงพี่น้องเอ้ย คนหลายกว่าของกินมื้อนี้นะ คนติดพี่น้อง คนติด
คนเบิ่งบ่เป็น
<laughs>
สองพันสอง เอาให้คุณแน่ปะน้อย เอาให้แน่
โอ้ เห็ดพี่น้องเอ้ยนี่ เห็ดนางฟ้า เห็ดขาว
นั่นแหละ คันบ่มีน้ำ ก็ย้อนยังได้บ่สู้โตหั่นเนาะ ให้มันขวมลงน้ำ
กำละ 20 บาท ดอกกระเจียวค่ะ 3 กำ 50
50 บาทต่อกองหนึ่งครับ
ผักหวานสามกอง 50 จ้า
บรรยากาศวันนี้คนหลายกว่าของกินครับพี่น้อง สินค้าจากฝั่งลาวมื้อนี้บางๆ เลย อยู่ริมโขงนะครับ แม่ค้ามื้อนี้บ่ค่อยมา นี่คือจุดผ่อนปรนด่านประเพณีที่ริมโขง อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมครับ เต็มไปด้วยของแซ่บของป่าจากประเทศลาวพี่น้อง รถสามล้อก็มารับบริการพี่น้องฝั่งลาวไปโรงพยาบาลพี่น้องครับ ไปหาหมอนะ แล้วก็ไปซื้อเครื่องกลับเมือขายที่ประเทศลาวครับ บรรยากาศนี่คึกคักครับพี่น้อง ด่านบ่อนนี้ครับ เป็นด่านประเพณีข้ามมาทั้งแขวงสะหวันนะเขต แขวงคำม่วนครับ เพราะว่ามันอยู่ติดกันนะ มีแม่น้ำเซบั้งไฟขวางกั้นระหว่างสองแขวงนี้ครับ ร้านขายข้าวเม่าพี่น้อง ครับ โอ้ ของเด็ดพี่น้องครับ แมงแคงครับพี่น้อง นี่กอง 100 บาทครับ แมงแคงจิกครับพี่น้อง นี่ครับ งามงาม ตัวมันอ่อนนะครับพี่น้อง ซาเล้งกระเพาะปลาครับ ยูขายพี่น้อง อันนี้จะเป็นพันธุ์หอมแบ่งหอมแดงครับ เพิ่นเอามาขายครับ แนวผักพี่น้อง แนวพันธุ์ผัก
เอาไว้พกติดเนื้อติดตัวเป็นเมตตามหานิยมเสน่ห์ดีครับ
เอาครับพี่น้องครับ นี่คือบรรยากาศยามเช้าครับ ที่ตลาดนัดไทยลาว อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมครับ จุดนี้มีทุกเช้าวันจันทร์แล้วก็เช้าวันพฤหัสบดีครับ เป็นตลาดขายของป่าอาหารตามฤดูกาล อาหารจากประเทศลาว แขวงคำม่วนครับพี่น้องครับ ผมก็ได้ส่งเมนูพี่น้อง ทริปนี้ครับพี่น้อง ได้แมงแคงจิกครับ พื้นท้องไข่ปลาข้อครับ ของแซ่บเมนูอาหารซื้อมาฝาก ซื้อมาลูกชายครับพี่น้อง เพิ่นมักกินพวกเมนูไข่ปลานะครับ เอาไว้เจอกันที่ใหม่ครับ ผมแม่โขงออนทัวร์ พามาเลาะหากินของแซ่บที่ริมโขง อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมครับ สำหรับคลิปสวัสดีครับ ไปแล้วครับพี่น้อง แม่ค้ากาแฟนะครับ กาแฟฮ้อนนะครับ แก้วจักบาทก็ 20 บาท กาแฟหม้อต้มนี่นะ นี่ 20 บาทพี่น้อง
ปากท้องปลอดภัย แพทย์แผนไทยปัจจัยครับ โดยผลในสำรองความนิยมของพ่อแม่พี่น้องของเรานะครับ 2 ถึง 3 ถังครับ ต้มกินทุกวัน ต้มกินทุกวัน กินทุกวันไปเรื่อยๆ ครับ จนมันจืด จนน้ำมัน ปกติเราขายกันชุดละ 50 ที่ว่าเส้นมัน